ก็เหมือนบ้านก็จริงนะ เหมือนบ้าน เพราะอย่างเราเนี่ยถ้างอนกับเมียเนี่ยนึกจะไปไหนเนี่ยไปบ้านใครไปบ้านพ่อไปบ้านแม่เนี่ย บางทีก็ไม่สะดวก ก็ต้องมีอีกบ้านหนึ่งไม่มีอีกบ้านหนึ่งจะมีปัญหาอีก นอนที่มัสยิดแต่มัสยิดผมเนี่ยนอนไม่ได้หรอก ถ้างอนกับเมียนอนไม่ได้ ภาพเห็นเลยนะเขาเนี่ย นอนที่บ้านไม่ได้ถ้าอยู่ที่บ้านไม่ได้นี่มามัสยิดนี่แสดงว่าจริงด้วยที่ท่านนบีว่ามัสยิดุบัยตุกุลลิตะกี มัสยิดนั้นเป็นบ้านของทุกคนที่มีตักวาต่ออัลเลาะห์ หัวใจเขาเนี่ยจินตนาการเขาเนี่ย ความสำนึกความคิดความนึกถึงเนี่ยของเขาเนี่ย นึกอยู่ที่มัสยิดตลอด ก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่านี่เป็นความรู้สึกที่เราจะต้องพยายามปลูกฝัง แล้วก็ขัดเกลา บางทีเราผ่านเห็นมัสยิดเนี่ยไม่เข้าอยู่แล้ว แต่รู้สึกยังไงอะ พอขับรถแล้วแล้วถึงบ้านเราอะ เราถึงยังไม่ได้เข้าบ้านนะแค่ถึงชุมชนถึงที่จอดรถเนี่ยเรารู้สึกอะไรรู้สึกสบายใจอุ่นใจครับ เช่นเดียวกันนะพี่น้องว่าเห็นมัสยิดที่ไหนเนี่ยรู้สึกว่ามัสยิดทุกพื้นที่ทุกหลังในแผ่นดินนี้ในโลกใบนี้ เป็นบ้านของเรา เป็นบ้านจริงจริงมาจริงนี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอากีดะห์นะ เป็นอากีดะห์ว่าเราเนี่ยเวลาเข้ามัสยิดที่ไหนทั่วโลกเรารู้สึกว่าแผ่นดินนี้เป็นของเรา เหมือนเป็นบ้านของเราถ้ามีใครมาบอกว่าเฮ้ยไปไปไปไม่ต้องเข้ามาละหมาดมาเฮ้ยมันไม่ใช่บ้านของคนนะแล้วบ้านของใคร เป็นบ้านของอัลลอฮ์ ใช่ไหม เป็นบ้านของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์มอบให้บ้านของพระองค์เนี่ยพื้นที่มัสยิดที่เรามาประกอบซึ่งมอบให้เป็นของประชาชาติทั้งหลาย แต่ถ้าพูดถึงมุสลิมเนี่ยมีบ้านกี่หลังเนี่ยโอ้โห ถามมาได้เลย ฮะ บ้านแท้ๆนั่นแหละที่เราเข้าเนี่ยใช่ แต่ถ้าจะเอาบ้านที่เป็นที่เรามีสิทธิ์เข้าไปอยู่นะ เยอะมากนั่นน่ะคือบ้านของเรา อันนี้คือมุมมองของอิสลามที่ต้องการให้มุสลิมทุกคนเนี่ย ได้เชื่อและตระหนัก เป็นบ้านอย่างเดียวหรือไม่ใช่ นอกเหนือจากว่า ท่านนบีให้ประชาชนเนี่ย รู้สึกว่ามัสยิดเนี่ยเหมือนเป็นบ้านของเขาทำไมเพื่อให้ประชาชนมามัสยิดบ่อย มาใช้มัสยิดเนี่ยเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง นอกเหนือจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้คนรู้ว่ามัสยิดนี้ไม่ใช่บ้านอย่างเดียวนะมัสยิดเนี่ยเป็นที่พึ่ง ของประชาชน ที่พึ่งด้านอะไรด้านบริการต่างๆ บริการที่พอกระทำได้ในมัสยิด เช่นอะไรภารกิจในสังคมที่เขาทำกันน่ะ และไม่มีที่อื่นที่ทำแต่ก่อนนู้นสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีทำเนียบรัฐบาล ไม่มีกระทรวงกลาโหมไม่มีมหาดไทย แล้วก็เป็นอาคารเป็นทำเนียบของแต่ละกระทรวงไม่มี และอยู่ไหนไอ้พวกเนี้ยเรื่องบริการของกลาโหมมหาดไทยอะไรต่างๆเนี่ย หรือศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยสสอะไรนะสปทสปพ จะช่วยเหลือใครในสังคมนี่ก็เขาก็มากันที่มัสยิด คนจะขอซอดากอฮ์ขอซะกาตขอความช่วยเหลือเด็กกำพร้าแม่ม่าย คนที่เสียชีวิตในสมรภูมิ แล้วก็มีเด็กกำพร้ามีคนที่ต้องดูแล มาที่มัสยิด ก็จะได้รับความช่วยเหลือ นบียังให้มัสยิดเนี่ย เป็นสถานที่เปิดประมูล ในการบันทึกของอัสซุนัน มีคนหนึ่งมา ขอความช่วยเหลือจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็บอกว่า ท่านเป็นคนแข็งแรง อย่าขอทานเลย ท่านทำงานดีกว่าสมกับศักดิ์ศรี ของความเป็นมุสลิมเขาบอกว่าแล้วผมจะทำงานอะไร เพราะว่าท่านมีเสื้อไหมหลายตัวไหมผมก็มีเขาก็เอามาตัวหนึ่งที่ใส่ในตัวหนึ่งเอามาตัวหนึ่ง เขาก็เอามาให้ท่านนบีนบีเปิดประมูลเอาใครจะซื้อ <coughs> เสื้อตัวนี้ ซอฮาบะห์ก็ประมูลเสนอราคากันจนได้ขาย เป็นราคาดีและนบีก็บอกว่าเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมือไปตัดไม้ในป่าเนี่ยไปตัดไม้แล้วเอาไม้มาขายในตลาด หะดีษนี้อุลามะบางท่านก็เลยอ้างมาว่าในมัสยิดเนี่ยซื้อขายได้ ตอนนี้นบีเปิดประมูลนะซื้อขายในมัสยิด แต่อุลามะส่วนมากเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าอันที่จริงเนี่ยการค้าขายในมัสยิดเนี่ย ไม่ควรกระทำ เพราะมัสยิดนี่ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อเป็นตลาดเอาแล้วก็หะดีษที่ท่านนบีเปิดประมูลในมัสยิดเขาบอกว่านี่เป็นกรณีเฉพาะและเป็นกรณีช่วยเหลือมันไม่ได้ซื้อขายเป็นตลาดไปนบีกำลังช่วยเหลือคนคนหนึ่ง การสงเคราะห์ช่วยเหลือคนคนหนึ่งนี่ไม่ถือว่าเป็นการค้า ไม่ถือว่าเป็นการค้า การที่เราทำกิจกรรมอะไรในมัสยิดนั้นน่ะในด้านการเงินเรื่องการเงินถ้าเป็นประโยชน์ส่วนรวมสามารถกระทำได้เช่น ในมุศลา มุศลานี่ไม่ใช่ในมัสยิดนะมุศลานี่เป็นที่ละหมาด ห่างจากมัสยิดในประมาณ5 นาที ปัจจุบันนี้ ถ้าใครเดินนอกมัสยิดนบีทิศใต้นะ ทิศใต้นี่ก็จะเป็นกิบลัตของมัสยิดนบีเดินไปด้านซ้ายนิดนึงจะมีมัสยิดเขาเรียกมัสยิดอัลกอมาม แต่ก่อนนั้นเป็นมุศลาที่นบีละหมาดญะนาซานบีละหมาด อีดตรงนี้ละหมาดตรงนี้นบีกำลังละหมาดญะนาซาซอฮาบะห์คนหนึ่ง ก่อนที่ละหมาดถามว่าคนนี้มีหนี้สินไหม มีหนี้สินไหม นี่เรื่องอะไรเรื่องสตังค์ เขาบอกว่ามี อ๋อไม่ละหมาดอย่างนั้นฉันไม่ละหมาด ไม่ละหมาดที่คนที่มีหนี้สินซอฮาบะห์ถามว่านบีผมรับภาระหนี้สินเนี่ย นี่เป็นเรื่องการเงินเป็นธุรกรรมด้านการเงิน หนี้สินและมีคนรับพูดคุยกันก่อนที่จะละหมาดนะ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นการค้าหรือเป็นเรื่องธุรกิจด้านการเงินที่จะกระทบความศักดิ์สิทธิ์ ของศาสนสถานแต่อย่างใด แต่มันเป็นการช่วยเหลือประชาชนนี้ก็สามารถกระทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าเข้ามัสยิด กำลังรออิหม่ามหรือคอเตบจะขึ้นมิมบัต ไม่มีอะไรจะทำมาแล้วก็มองกันเฮ้ยปากกามึงนี่สวยจังขายกูดิ เอาจะเอาเท่าไหร่เอ้าซื้อ1,000เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้1,500ไอ้แบบนี้นี่ไม่ได้ มันนี่ไม่ใช่ หรือว่า แทนที่จะวางของขายข้างนอกกันนะคนออกข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวแน่นเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามา บัง ผมมีปลาสลิดอยู่ข้างนอกอยู่5 โลเอาไหมจะจองให้กิโลนึง อย่างนั้นมัสยิดเนี่ยแน่นอนบ้านเรา เป็นตลาดนัดแน่นอน เข้ามา ขายของกันในสุเหร่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีข้อห้ามจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ขายไม่ซื้อขายในมัสยิด เพราะมันเป็นการเลียนแบบพวกยิวนี่ตอนก่อนนู้นนะขายนอกโบสถ์เขา พออยู่ไปอยู่มานี่เขาเข้ามาขายในโบสถ์พอขายในโบสถ์นี่ทีหลังเนี่ยก็เลยโบสถ์นี่เป็นตลาดไปเลย เป็นตลาดในโบสถ์ ศาสนาก็เลย กำชับเรื่องนี้ให้มุสลิมเนี่ยเคร่งครัด และยังเอาตัวอย่างในวันศุกร์ด้วย ให้พวกเราเนี่ยระมัดระวังเคร่งครัดในเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าซื้อขายในมัสยิดอย่างเดียวนะซื้อขายนอกมัสยิดเนี่ยถ้าอาซานจุมอะห์เสร็จแล้วเนี่ยเฉพาะวันศุกร์นะเพื่ออะไรฝึกฝนนะ ฝึกฝนเรื่องการค้านี่พอถึงอิบาดะห์สำคัญสำคัญนี่อย่าไปยุ่งกับเรื่องดุนยา إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ถ้ามีการเรียกร้องสู่การละหมาดของวันศุกร์แล้วนี่คืออาซาน อุลามะบอกว่าคืออาซานที่เขาเตะขึ้นมิมบัรแล้ว ปัจจุบันนี้ก็เป็นอาซานที่สองมัสยิดส่วนมากแต่นี้ก็อาซานกันสองอาซานใช่ไหมอาซานก่อนขึ้นมิมบัรอาซาน หลังขึ้นมิมบัรแล้ว ซึ่งสมัยท่านนบีนี่มีอาซานเดียวก็คืออาซานเข้าเวลานี่เขาเตะขึ้นมิมบัรแล้วนี่ก็อาซาน และอาซานที่สองนี่มาจากไหน มายุคท่านอุสมาน พอยุคท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยเมืองมะดีนะห์ขยาย และจะมีตลาดแห่งหนึ่งไกลจากมัสยิดนบีเขาเรียกอัซซารอตลาดอัซซารอ ท่านอุสมานนี่เกรงว่าถ้าอาซานเนี่ยที่มัสยิดนบีเนี่ยคนที่ทำธุรกิจส่วนมากอยู่นู่นนะคงไม่ได้ยิน ท่านก็เลยสั่งให้มีคนไปอาซานที่ตลาดโน่น ที่ซารออาซานก่อนเข้าเวลาเพื่อเตือนพ่อค้าแม่ค้าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยว่าเนี่ยเวลาใกล้แล้วนะเขาจะได้จับสินค้าเขาเนี่ยแล้วก็มาละหมาดที่มัสยิดกัน ไอ้แบบนี้เนี่ยเป็น ทำได้ หมายถึงว่าถ้ามีอาซานตามท้องตลาดต่างๆที่ตลาดต่างๆนั้นตามห้างต่างๆนี่ อันนั้นได้ แต่อาซานแรกเนี่ยมันกลายเป็นอาซานหลักเขาอาซานกันในมัสยิดจึงเป็นวาระในมัสยิดนี้ให้อาซานต้องอาซานสองครั้งครั้งก่อนขึ้น มิมบัรแล้วก็ครั้งหนึ่งหลังที่อิหม่ามขึ้นมิมบัรแล้ว กล่าวคือคอเตบนี่ขึ้นมิมบัรแล้วอาซานแล้วนะห้ามค้าขาย ไม่ใช่ในมัสยิดอย่างเดียวนะนอกมัสยิดด้วยทำไมให้เกียรติบริเวณ เอาแล้วจะไปค้าขายนู่นนะไกลจากมัสยิดเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้ให้เกียรติเวลา เอาแล้วแต่แบ่งจะซื้อขายกันนะ เขาขึ้นมิมบัรแล้ว แล้วนี่ยังสั่ง ผัดกะเพราอยู่ สั่งทำไมอ่ะสั่งแล้วจ่ายจะกินหลังละหมาดขึ้นละหมาดเสร็จแล้วออกมากิน ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ เพราะการซื้อขาย หลังอาซานแล้วเนี่ยอุลามะส่วนมากได้บอกว่าเป็นเรื่องฮารามฮารามทำไมเพราะอัลลอฮ์ห้ามห้ามที่ไหนในกุรอานว่ายังไงวะซารุลบัยอะและจงละทิ้งการค้า อิหม่ามอะห์มัดคนเดียวนะ ที่เขาบอกว่าฮาราม ขอโทษอุลามะส่วนมากเขาบอกว่าฮาราม แล้วถ้าซื้อขายล่ะซื้อขายนี่ก็ถือว่าซออ้าวฮารามและซอได้ไงอ่ะ ฮารามและซอได้ไงอ่ะเขาบอกว่าก็เหมือนตอนละหมาด ละหมาดแล้วก็สวมทองของผู้ชายนะละหมาดแล้วสวมทองสวมทองนี่ได้ไหม ทองคำแหวนทองคำกำไลหรือสร้อย หรือ กระทะหูนี่อะไรเนี่ย ตอนนี้ใช้กันใส่กระทะเป็นกระทะเนี่ย เป็นทองคำได้ไหม ฮารามและละหมาดซอไหมซอ ทำไมเขาบอกว่าอันนี้มัน คนละประเด็น หรือผู้ชายที่ใส่ผ้าไหม ผ้านุ่งสมเรนด้านี่ผ้าไหมแท้เนี่ย ถ้าละหมาดซอไหม อุลามะส่วนมากบอกว่าละหมาดซออิหม่ามอะห์มัด หรือ ไปยึดที่เขาไปขโมยที่เขาไปลักที่เขา แล้วมาละหมาดในที่นั้นน่ะ ซอไหมไอการยึดที่นี่มันบาปแต่อุลามะส่วนมากว่าละหมาดนี่มันซออิหม่ามอะห์มัดบอกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ซอ ถ้าซื้อขาย หลังจากอาซานเนี่ยมันฮารามถ้าฮารามเนี่ยแสดงว่าไม่ซอไม่ซอนี่แปลว่าอะไรแปลว่าไปซื้อสมมติว่าไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยไปซื้อกล้องหลังจากอาซานเสร็จแล้วเนี่ย การเอากล้องเนี่ยไม่ได้การเอาค่ากล้องเนี่ยของพ่อค้าเนี่ยไม่ได้มันฮาราม ถือว่าเงินฮารามแล้วก็โทรศัพท์หรือกล้องที่เราเอามาเนี่ยฮารามเอาไปใช้ไม่ได้ แล้วคนที่สวมผ้าไหมและละหมาดเนี่ยอิหม่ามบอกว่าไม่ซ้อต้องละหมาดใช้ สวมทองคำอ่ะไม่ซ้อต้องละหมาดใช้ แล้วไปยึดที่ชาวบ้านแล้วไปละหมาดบนที่ชาวบ้านและละหมาดแล้วเขาก็ไม่ซ้อทำไมเพราะว่าการละหมาดของเขาในบนที่ยึดนี่คือการยึดไม่ใช่การละหมาด มองอย่างนั้นเขาบอกว่ามันแยกไม่ได้มันเป็นประเด็นเดียวแต่อุลามะส่วนมากว่ามันคนละประเด็น อิหม่ามบอกว่าซื้อขายหลังอาซานนี่มันเป็นข้อห้ามคืออัลลอฮ์ห้ามให้ทำและถ้าห้ามแล้วมันจะซ่อนได้ยังไงนี่คืออันตรายของการค้าขายการซื้อขายหลังอาซาน อันนี้เพราะอะไร เพราะ เมื่อมีอาซานเกิดขึ้นในมัสยิดในศาสนสถาน แล้วไซ ก็ไม่อนุญาต ให้มีเพื่อเป็นการให้เกียรติเวลาและก็ให้เกียรติการ ปฏิบัติศาสนกิจในสถานที่เหล่านั้น เพราะฉะนั้นการละหมาดที่มัสยิดการประกอบศาสนกิจที่มัสยิดนี่ก็ถือว่าเป็นโครงสร้าง ในสังคมที่เมื่อคนได้มาสังคมแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า สังคมมุสลิม ต้องมีมัสยิด ไปสังคมที่ไหนเป็นสังคมมุสลิมไม่มีมัสยิดเนี่ยก็จะต้องสงสัยว่านี่เป็นสังคมมุสลิมหรือเปล่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พออิสลามเนี่ย ทุกคนในเกาะอาหรับ ประเทศอาหรับเนี่ยรู้แล้วนะว่ามีอิสลามแล้ว ก็มีคนส่งจดหมายมาบอกท่านนบีว่าเนี่ยเรารับอิสลามแล้วตำบลนี้รับอิสลามนบีก็จะตะเวน ไปตรวจสอบตามตำบลต่างๆเอาเวลานบีว่างๆหรือไม่งั้นก็ซอฮาบะห์นบีจะรู้ยังไงว่าตำบลหนึ่งตำบลใดเนี่ยเขารับอิสลามแล้วดำรงศาสนกิจแล้วนบีจะ คอยคืนหนึ่งค้างคืนหนึ่งแล้วก็รอช่วงเช้า ซุโบฮ์เนี่ยถ้ามีอาซานแสดงว่าตำบลนี้มีมัสยิด ถ้ามีอาซานมีมัสยิดแล้วเนี่ยแสดงว่าสังคมนี้เนี่ยเป็นสังคมของมุสลิม ถ้าไม่มีล่ะไม่มีอาซานก็แสดงว่าไม่มีมัสยิดนบีจะบุกเลยประกาศสงครามเลยหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีแห่งงานท่านอานัสอิบนุมาลิก แปลว่าอะไร แปลว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสังคมมุสลิม เพราะฉะนั้นแนะนำว่ามัสยิดนี้บาลานี้มุสลิมนี้ก็น่าจะมีอาซานนะทุกวักตูมีอาซานอย่างน้อยนี่ก็ให้คนในบริเวณเนี่ยได้ยินบ้างไม่ใช่อาซานเฉพาะในที่ถึงแม้ว่ามีอาซานในมัสยิดนี้นะครับอาซานแต่อาซานที่มัสยิดนี้ก็อาซานที่มัสยิดอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ยินแต่ที่ได้ยินเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีสายมีลำโพงตามบ้านด้วย แต่เราก็สามารถอาซานเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องดังมากนะครับให้คนในบริเวณที่คนสัญจรนี่ก็พอได้ยินรับรู้นะครับการเข้าเวลา นอกเหนือจากนั้นว่าก็จะเป็นการแสวงหาผลบุญด้วยสำหรับคนที่อาซานในมัสยิดเป็นเรื่องสำคัญ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มัสยิดนั้นนะเป็นบ้านของมุสลิมทุกคนเป็นธรรมเนียบ ยามปกติยามสันติไม่มีสงครามทุกสิ่งทุกอย่างก็ที่มัสยิดก็แต่งงานกันที่มัสยิดส่วนมากกันนะก็แต่งงานที่มัสยิดมีปัญหา ต้องการใครพิพากษานี่ก็มาฟ้องร้องกันที่มัสยิด มัสยิดเนี่ย เป็นสถาบันตุลาการในสังคมด้วย และเป็นตุลาการสูงสุดด้วย เรียกได้ เป็นศาลรัฐธรรมนูญ คนต่างศาสนิกนะ เวลาจะฟ้องใครนะฟ้องมุสลิมมานะมาฟ้องที่มัสยิด มาฟ้องนบี เอาแล้วเวลาคู่กรณีของต่างศาสนิกเนี่ยคือตัวท่านนบีเองอะ นี่แหละมันก็ต้องเป็น ศาลรัฐธรรมนูญต้องสูงสุด มีคนหนึ่งอะ ให้นบียืม และนบีขัดข้องไม่สามารถคืนเงินยืมตามเวลาเขาก็มาหาท่านนบีที่มัสยิด มาหาท่านนบีที่มัสยิด แล้วก็ต่อว่าท่านนบีบอกว่าพวกอันนี้เป็นยิวนะไม่ใช่มุสลิมบอกว่าพวกคุณเนี่ยลูกหลานอับดุลมุตตลิบเนี่ย เบี้ยว ขี้โกงอินนะกุมยาอาลอับดุลมุตตลิบกอมุนมุตลุน เบี้ยวนี่ แค่นั้นละซอฮาบะห์ก็ลุกขึ้นจะรุมแล้วจัดการแล้ว คงเป็นไส้กรอกแล้วนั่น มาว่านบีได้ไงนบีก็เลยสั่งห้ามซอฮาบะห์นี่ไม่ให้แตะต้องเลย และสั่งให้คืนหนี้สิน แล้วมาปราบปรามซอฮาบะห์บอกว่าสมควรที่พวกท่าน จะต้องเตือนข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะต้องคืนหนี้สินคืนเงินเนี่ยตามวาระตามเวลา แล้วสั่งสอนเขาเหล่านั้นน่ะให้เขาเรียกร้องสิทธิ์เขาด้วยดีด้วยความสุขุม แสดงว่าคนที่จะมาฟ้องใครในมัสยิดนี่นะฟ้องได้ทุกคนแม้กระทั่งใครอ่ะตัวท่านนบีเอง มัสยิดนี้ก็กลายเป็นที่พึ่งของทุกคนในสังคมแม้กระทั่งคนต่างศาสนิก โปรดอย่าลืมว่ามัสยิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โครงสร้างของมัสยิดในรูปแบบมัสยิดไม่เหมือนปัจจุบันนะ รูปแบบของมัสยิดเนี่ยมันถูกปรับปรุง หลายศตวรรษ และการก่อสร้างมัสยิดเนี่ยมันก็รับอิทธิพลจากรูปแบบก่อสร้างและวิศวกรรมจากหลายถิ่น รูปแบบมัสยิดในละแวกมาลายูเนี่ยนะในละแวกมาลายูเนี่ยก็ไม่เหมือนรูปแบบมัสยิดที่อินเดียฮะ รูปแบบที่อินเดียก็ไม่เหมือนที่อิหร่าน และเปอร์เซียละแวกเปอร์เซีย ก็พอถึงอิรักแล้วก็คนละเรื่องละ พอไปถึงประเทศซาอุดีคนละเรื่องอียิปต์คนละเรื่องตุรกีนู่นน่ะคนละเรื่อง เช่นโดม เช่นเสาอาซาน บางคนก็แปลกใจว่ามานี่เอ๊ะมัสยิดเป็นมัสยิดได้ไงไม่มีโดมไม่มีเสาอาซาน ในมุมมองของผมนะบอกว่าถ้าไม่มีงบนะอย่าทำเลยเปลืองมุบัซซิร ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้ทำโดมทำอาซานเนี่ยไม่ธรรมดานะครับมีมัสยิดแถวเนี้ยแถวมอเตอร์เวย์เนี่ยเสาอาซานสองเสาเนี่ย15 ล้าน ทำเสาอาซาน ทำไมมโหฬารเนี่ยเหมือนมะดีนะห์ เหมือนมะดีนะห์ ถ้ามีนะถ้ามีตังค์เยอะนะผมก็ไม่มีปัญหา ทำไมอ่ะมันมีประโยชน์เสาอาซานและโดมเนี่ยถ้าทำใหญ่เนี่ยมันมีประโยชน์ มันบ่ง เป็นสัญญาณบอกให้คนรู้ว่าที่นี่มีมัสยิด ทำไมห้องที่อาคารอย่างเดียวเนี่ยคนเดินทางไกลเนี่ย5 กิโลนี่มองไม่เห็นหรอกมัสยิดแต่ถ้ามีเสาอาซานสูงเนี่ย สัก100 เมตร150โอ้โห นี่ใครที่ไหนนี่ก็อ๋อนี่มีอาซานมีมัสยิด บ้านเราเนี่ยคนที่มาจากสนามบินมอเตอร์เวย์นี่เห็นมัสยิดนี่เขาก็มาเมืองไทยนี่เหมือนอยู่ในประเทศมุสลิม เขาก็บอกว่ามาจากสนามบินถึง ถนนศรีนครินทร์มอเตอร์เวย์ตลอดไม่มีวัดสักหลังหนึ่งมีแต่มัสยิดจริง ก็ช่วยไม่ได้เพราะที่นั้นน่ะมันที่ของมุสลิมทั้งนั้นน่ะที่บ้านม้าล่างบ้านม้าบน ใช่ไหมที่ของมัสยิดทั้งนั้น แล้วถนนมอเตอร์เวย์เนี่ยเขาเรียกถนนตัดหญ้า รู้เรื่องป่ะ เพราะแถวนู้นเป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นแหละแล้วถนนนี้มาตัดหญ้า ดีนะจะสร้างโดมสร้างเสาอาซานถ้ามีงบพอแต่ถ้าไม่มีงบจัดงาน พี่น้องช่วยบริจาคสร้างเสาอาซานที่ยังไม่แล้วเสร็จ ที่ก็ไม่แล้วเสร็จอะไรไม่ละอาซานเสาอาซานโดม ไฮโตไม่มุบัสซิรครับไม่มีประโยชน์ แล้วไม่ใช่เอกลักษณ์ เกี่ยวกับด้านศาสนาในมัสยิดนะหมายถึงว่าคำว่ามัสยิดนิยามคำว่ามัสยิดเนี่ยไม่ต้องมีโดมทำไมอ่ะตอบง่ายๆเลยมัสยิดนบีที่นบีสร้างเองซอฮาบะห์สร้างเอง มีโดมไหมไม่มีโดม มีเสาอาซานไม่มีเสาอาซานมีหน้าต่างไหมหน้าต่างบานเปิดปิดไหมไม่มี ไม่มีครับเอาแต่ก่อนรู้ว่าอาซานกันยังไงชัดเจนหะดีษบันทึกโดยบุคอรี เขาปีนขึ้นบนหลังคาเลยครับโอ้ปีนยังไงอ่ะ ก็มัสยิดนบีไม่ใช่ว่ามัสยิดอลังการสูงมาก เขาสร้างด้วยต้น อินทผลัมตัดต้นแล้วก็สูงความสูงของความสูงของมัสยิดสมัยที่นบีสร้างนะก็เหนือศีรษะมาเยอะนะครับ ประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยเมตร เกือบ2 เมตร ไม่สูงมากเพราะฉะนั้นใครจะปีนขึ้นบนหลังคาเนี่ยบนมัสยิดนะก็ปีนได้ เขาบอกว่าบิลาล หรืออัมรุบนุอุมมักตูมซึ่งเป็นคนตาบอดพออาซานแล้วก็จะขึ้นบนมัสยิดและอาซาน แต่บิลาลตอนอาซานเนี่ยฮัยยาอัลศอลาฮัยยาอัลฟะลาห์ท่านก็จะหันด้านขวาด้านซ้ายเพื่อให้เสียงอาซานเนี่ยกระจายไปยังสบุรุษหรือไปยังประชาชนทั่วไป ฉะนั้นโครงสร้างของมัสยิดนะครับพี่น้องก็ไม่ต้องเคร่งครัดอะไรมาก อะไรที่มันมีความจำเป็นก็ทำไป ให้มันอำนวยความสะดวกในการประกอบศาสนกิจต่างๆถ้ามีงบนี่ก็ทำไป แต่ถ้าไม่มีงบเนี่ยก็อย่าถือภาระมากตรงนี้เพราะมันไม่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับส่วนรวม ได้ข้อสรุปนะครับว่ามัสยิดสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นที่พึ่งของสังคม เรียกได้เปรียบเสมือนเป็นทำเนียบรัฐบาล ทำเนียบรัฐบาลนบีจะประกาศญิฮาดที่ไหนให้บิลาลขึ้นมัสยิดแล้วก็อาซานแต่ไม่ได้อาซานละหมาดนะแค่อาซานฮัยยาอัลจิฮาด แทนฮัยยาอัลศอลาเนี่ยฮัยยาอัลจิฮาดอย่างเดียวนะฮัยยาอัลจิฮาด และเวลามีประชุมด่วนนะ พอสมัยนบีเนี่ยประชาธิปไตยแท้ๆนะประชาชนมีส่วนร่วมในการ ตัดสินใจ เรื่องใหญ่ๆเนี่ยนบีปรึกษาประชาชนหมดเลย ทำยังไงนบีจะเตือนจะนซีฮะห์จะขอความเห็นจากประชาชนเนี่ยจะให้บิลาลขึ้นมัสยิดแล้วก็กล่าวอัสศอลาตุจามิอะตุน เขาก็มา หรือจะละหมาดนอกวาระเช่นละหมาดขอฝนละหมาดสุริยคาตจันทรคาต นะนบีก็จะสั่งบิลาลให้ขึ้นมิมบัรอาซานเช่นเดียวกันอัสศอลาตุจามิอะฮ์อาซานก็คือเรียก อัสศอลาตุจามิอะตุน ก็มากัน ที่ไม่ใช่เวลาละหมาดนะบางทีไม่ใช่เวลาละหมาด ทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมมาแต่ก่อนนู้นนะนึกถึงมัสยิดอย่างเดียว นึกถึงมัสยิด ท่านนบีได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้จึงสร้างบ้านของท่านในใกล้มัสยิด ติดกับมัสยิดเลยทำไมอ่ะเพราะงานของ